สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอัญชลี เสนวงศ์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันวิทยา กุมารเวชศาสตร์ ประจำศูนย์ภูมิแพ้ SAI ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องนิยามคำว่าแพ้นมวัวก่อนนะคะ ปัญหาจากการกินนมวัวเนี่ยจริงๆมีตั้งแต่ภาวะไม่พึงประสงค์หรือไม่ทนต่ออาหารนะคะ อย่างเช่นเราดื่มนมวัวแล้วเราท้องเสียจากแลคโตสนะคะ ซึ่งนี้เป็นเรื่องของเคมีนะคะ เราต้องไปเลือกนมวัวที่ไม่มีแลคโตสค่ะ ในขณะที่อีกแบบหนึ่งคือการแพ้อาหารนะคะ แพ้ทางผ่านภูมิคุ้มกันเลยเนี่ยเป็นการแพ้จริงๆค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีตั้งแต่การแพ้แบบเฉียบพลันแบบหายใจไม่ออกนะคะ แบบลมพิษ การแพ้แบบไม่เฉียบพลันนะคะ เช่นถ่ายเป็นมูกเป็นเลือด หรือการแพ้แบบผสม เช่นพวกเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังค่ะ ซึ่งในกลุ่มนี้เราจะต้องเลือกนมที่ มีการแพ้ไม่ข้ามกลุ่มกับนมวัวนะคะ ที่เหมาะสม แล้วก็มีสารอาหารที่เพียงพอค่ะ สำหรับนมทางเลือกนะคะ ในกรณีที่แพ้นมวัวเนี่ยหมอแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเลยก็คือนมที่มีการย่อยพิเศษนะคะ คือเวลาเราแพ้นมวัวเนี่ยเราจะแพ้โปรตีนพวกเวย์เคซีนในนมวัวนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเขามีการย่อยละเอียดจนกระทั่งร่างกายเราเนี่ยภูมิคุ้มกันเราไม่รับสารนี้เข้ามาก่อให้เกิดภูมิแพ้ ซึ่งถ้าแพ้รุนแรงเฉียบพลันเนี่ยเราเลือกกลุ่มนี้เป็นอันดับหนึ่ง ในกลุ่มที่ 2 คือนมจากสัตว์อื่นๆนะคะ อย่างที่เราได้ยินกันว่าแพ้นมวัวต้องไปกินนมแพะนะคะ อันนี้ไม่จริงค่ะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามี study ศึกษามาแล้วค่ะว่าโปรตีนของนมวัวกับนมแพะเนี่ยหน้าตาเขาเหมือนกันเกือบ 90% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนกันไม่ได้ บางคนเดี๋ยวนี้เริ่มนิยมนมควายก็เช่นกันนะคะ พวกนี้เราเรียกว่าเป็นการแพ้ข้ามกลุ่มหรือ cross reactivity นะคะ กลุ่มสัตว์ที่มีการแพ้ข้ามกลุ่มกันน้อยกลับเป็นในกลุ่มของอูฐม้าลานะคะ แต่พวกนี้เราก็ต้องไปดูวิธีการผลิตแล้วก็คุณค่าสารอาหารที่เหมาะสมด้วยค่ะ สุดท้ายก็คือนมพืชนะคะ นมพืชที่ได้รับความนิยมเนี่ยอย่างเช่นพวกพิสตาชิโอนะคะ นมอัลมอนด์ นมข้าวนมถั่วเหลืองนะคะ โดยรวมแล้วกลุ่มนี้เนี่ยจะมีสารอาหารโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันที่ด้อยกว่านมวัวนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่แพ้นมวัวและกำลังเติบโตนะคะกำลังพัฒนาการเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยใช้แล้วต้องมีคำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีสารบางอย่างเช่นไฟโตเอสโตรเจนนะคะที่เป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนในกลุ่มของนมถั่วเหลือง หรือการเติมน้ำตาลนะคะที่ทำให้เกิดความหอมหวานในกลุ่มของนมพวกนมข้าวนมอัลมอนด์นะคะซึ่งอาจจะไม่ดี โดยสรุปแล้วนะคะคำแนะนำของประเทศไทยในปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กที่แพ้นมวัวโดยเฉพาะรุนแรงเฉียบพลันเนี่ยอันดับหนึ่งยังเลือกเป็นนมแม่นะคะ โดยให้คุณแม่งดนมวัวนะคะ แต่ถ้าไม่เพียงพอนะคะ เราเลือกนมวัวที่ย่อยพิเศษนะคะ ย่อยพิเศษเราเรียกว่า extensive ลงระดับพิเศษเลย ถ้ายังไม่ได้ผลย่อยพิเศษลงไปถึงระดับอะมิโนนะคะถ้ายังไม่ได้ผลอีกเราค่อยเลือกถึงกลุ่มอื่นนะคะ ดังที่เรียนไปแล้ว โดยที่เราต้องคำนึงถึงคุณค่าโภชนาการที่ต้องมีการเสริมให้เพียงพอด้วยนะคะ แล้วก็ปัจจัยอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องของรสชาตินะคะ ที่คนไข้จะต้องรับได้ด้วย แล้วก็เรื่องของราคาที่ให้เหมาะสมกับเศรษฐฐานะของครอบครัวของท่านค่ะ ก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ทางบทความทางเพจได้นะคะ หากท่านใดมีคำถามก็สามารถ ทิ้งคำถามไว้ได้หรือเรื่องอื่นที่สนใจเกี่ยวกับภูมิแพ้ วันนี้ขอบคุณค่ะ